สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวหาดในหาน มาดูพระอาทิตย์ตกที่หาดในหานกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าพระอาทิตย์ตกที่ในหานจะสวยขนาดไหน คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวให้ดู รอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆของหาดในหานเป็นยังไง แต่ขอบอกเลยนะคะว่าหาดในหานเป็นหาดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตแล้วค่ะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศว่า ทะเลสวยหาดใส แล้วผู้คนที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง ตามมานะคะ ตัวดำตัวดำ อากาศไม่ร้อนมาก มีลมแรงนิดนึง คลื่นกำลังดีเวลาโต้คลื่น ขอบอกว่าถ้ามานะ จะสนุกมาก โต้คลื่นอาบแดด เล่น กีฬาออกกำลังกาย รัด ในหานเท่านั้น คุณผู้ชมขา ถ้าเป็นที่ในหาน คนเขาจะมา เดิน เล่น เหมือนว่าเดิน จากตรงเดอะ Naiharn สตาร์ทจากตรงนั้นแล้วก็เดินไปถึง สุดโขดหินด้านโน้น เหมือนว่าไปแล้วก็กลับไปแล้วกลับเป็นการ cardio อย่างหนึ่ง ก็โดยส่วนมากแล้วจะเป็นคนไทยนักต่างชาติ นักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยเขาจะมาทำกิจกรรมแบบเนี้ย บางทุกวันเลย และบางทีก็จะมีแบบว่าทั้งตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ ขอบอกว่ากิจกรรมที่ได้อุ๊ย ขอบอกว่า ผู้ชายมา ไม่มีสติ <chuckles> ขอบอกว่าที่ Naiharn นะคะ มีออกกำลังกายนี่จะเยอะมาก บางทีจะมีเล่นวอลเลย์บอล ตีปิงปอง เล่นฟริสบี้ เซิร์ฟ อาบแดด โต้คลื่น กิจกรรมที่ Naiharn มีทุกอย่างค่ะ อันนี้แค่บอก วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับกับการมาเที่ยวทะเล มาอาบแดด มาออกกำลังกาย มาดูพระอาทิตย์ตก Phuket มีท่องเที่ยว เยอะแยะหมดเลยนะคะ อุ๊ย กาน้อย น่ารัก บ๊ายบายค่ะ